นี่
จ๊ะเอ
เห็นบ่
๋
ละโงกนอกฤดูกาลพี่น้อง
ว่านกับพ่อไปสิบ
เอ้ยเมื่อวานพอไปสิบดอกมื้อนี้พอละโงกเหลืองครับเมื่อวานละโงกขาว นี่
ได้เอาไปร่วมกันอีกแล้ว
เอา
อืม
โอ้มันแย่ๆกันตัวนั้น โอ้มันยังหน่อยเลย
หัวอีโปม
ละโงกนอกฤดูกาลพี่น้องละโงกเดือนพฤศจิกา <laughs> โอ้ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบมาพอกับบาวเบสสาวลินครับ คุณแม่เพ่งครับคุณ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
กับป้าป้อมพูน มื้อนี้มากันสี่คนครับพี่น้อง
มาซีมานี่มาซี
<laughs> มาครบทีมแล้วครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็มาไม้เก่าไม้ประจำครับไม้ปลาบรรจรัตน์อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับพิกัดหนองใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บาวเบสจอดรถไว้ทางนอกเนาะ ย่างเข้ามา ก็มื้อนี้ก็วันที่ เอ้ยวันมื้อนี้วันพุธที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกครับพี่น้องก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวเบสนำเด้อครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บาวเบสเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ นะครับอ่ะ
ว่านกับมานไปจีกระตา
เมื่อวานกับหมานไปซีกับตาครับพี่น้องหมานสุดๆครับเมื่อวาน ไปไปลุ้นน้ำบาวเบสสาวลินแม่เพ่งปะป้อมนะครับว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ อ่ะมาตาม บาวเบสไปเบิ่งกันเลยครับ สิได้จักตามื้อนี้ ไป แม่เพ่งพอแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งพออีหยัง
โอ้ยเขาออกหลาย ตรงน้ำฝนพี่น้องเฮ็ดตรงน้ำฝน
พออีหลี
เบิ่งนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นพุ่นพุ่น้
โอ ยเห็ดปวกตรงน้ำฝนพี่น้อง
ตรงน้ำเฮ็ดตรงน้ำฝน
อืม
อ๋อ
เออ
เต็มกับตาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้เห็นบ่
ถ่ายบ่
อ
เด็ด
ี ครับ โอ้ย
ยังล่ะแม่ โอ
คาบ้
ขาบงู
อุ้ย
เป็นหยังดอก เขาบ่นี่ผมบ่เห็นดอกแม่ อืม
เอาเคลียร์ออกกันปะอย่าเป็นยางขามเขา <laughs> โอ
ขึ้น้ขึ้นออกใหม่ๆเลยนี่
เป็นทางผ่านเขา เขาเลยมาหลอกกัน
มันมาเก็บเลย
โอ้ยเห็ดปวกตรงหนองฝนพี่น้อง
ตรงน้ำฝนเฮ็ดตรงน้ำฝน
ตื่นเบิด แสดงว่าเขาไปทางพุ่น
ตรงน้ำฝน เป็นตรงน้ำฝนอยู่แล้ว
ลงน้ำพุ่นแล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่อยู่ในสวนออกไงสิละดิน
เอาเคลียร์ออกดูเป็นยางขาม
ที่มองต้นนั่นนี่
เอาแม่เพ่งเก็บเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
อืม
เอาหักมันไว้เด้อพี่น้อง
หากระตามาใส่ใหม่เด้อ
จุ่มแรกแห่งมานครับพี่น้อง แม่เพ่งมาแล้ว มาหอดกับมานเลย กำลังเข้าป่ามาเองก็พอเลยครับพี่น้อง
เอาไว้ท่า
เอาลงไป ถ่ายกับไก่ไก่กับบ่ได้เด้อครับ
หนามหนาม
ช่วงนี้เขาเพิ่งหลอกไม้เขาบ่ทันได้อันนี้หรอก บ่ทันได้โหดร้ายหรอกป่ะ เพราะว่า ผิวเขาบ่ทันได้แข็งแรงนะ
นี่เด้อ ตรงตรงน้ำฝน
สุ่มยุ่งเลยพี่น้อง <laughs> สุ่มยุ่มสุ่มยุ่ม เอ้ย
เฮ็ดตรงน้ำฝน
อาด
เฮ็ดอันนี้ออกนี่มันมีเฮ็ดอย่างอื่นออกอีกได้นี่
อืม
คันเฮ็ดตรงน้ำฝนออก เฮ็ดอย่างอื่นยังออกอีกอยู่ใด
เห็ดปวก หูสร้างหรือว่าเห็ดปวกตรงน้ำฝนเนาะ เฮ้ยมานเลยครับพี่พี่น้องครับมาเบิ่งแม่เพ็ง
โอ้ยเดี๋ยวไปพัดแท้ๆละมึง
<laughs> คุณนะอุ้ย ขาวจุนพูน
พัดอันนั้นเด้อเสพเด้อพี่น้อง พัดใส่น้ำมันหอยเด้อเสพ
ผัดน้ำมันหอยเนาะ
ลาบก็แซ่บ
เต็มไม้เต็มมือเลยแม่เพ็ง เออ หมุนเลยครับพี่น้อง <laughs> ปูน
เป็นกระตาพอดี
มานแล้วครับ อ่ะพอแล้วครับพี่น้อง
โอ้บ่ได้ดอกยายไปแล้ว
นี่เอา อันนี้พอได้บ่นี่
โอ้ได้อยู่
บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ตอนนั้น
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไหนป่าโอ้ยเขียวยังแข็งอยู่นี่
เดี๋ยวนี้แข็งอยู่
กันดอกแบบนี้
อืม
โอ้ยหอมเลยยายนี่
เฮ้ยหอมหึง
หอมยังบ่
หอมหอม
อืม แต่เขาว่ามันหอมอยู่หอมอยู่
คือหลังคือจังเห็ดเขาไข่
เหยียบดอกหนึ่งอยู่สี่ดอกก็ดอกน้อยๆนี่
สาวลิ้นก็พอแล้วครับพี่น้อง อือสามดอกจุ่มกันเลย งามๆครับ
ห้าหกดอกเจ็ด
อ่าสาวลิ้นหมานแล้วครับ
นี่นี่แม่เก็บ
ดอกนู้น
เจิมกันตา
โน่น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 
หมานแล้วนะสาวลิ้น อ่ะ
มันหกที่ปุ้มเลย
นี่มาเบิ่งปลาป้อมมานี่
นะ
อือ เอาละครับ
เอาละครับพี่น้องมาละเด้อ
หมานแล้วครับ
ให้เก็บนะวันนี้น่ะ เพราะว่าหนูมาทีหลังนะคะ
<laughs> อืม
อืม
ให้ปลาป้อมในหมานน้ำแน่มาเนี่ย
เออให้มาน้ำเนพี่น้องเอ้ย
โดนโดนมาเธอหนึ่ง
จ้าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
รอบนี้
ฝนลงแล้วแบบนี้
อืมข้าวหอมหน่อยพี่น้อง
หอมหน่อย เออดอกไงอืม
อู้คือลายทั้ง เออ
คนไปแล้ว
นี่ปะอยู่พี่ เต็มลานเลยมั้งเนี่ย
อืมเบิ่งดีๆเนาะเอ้ยได้ละพี่น้องเอ้ย
นี่ อ๋อ โอ้ มานแล้วครับป้าป้อมมานแล้ว
จ้า โอ้ยอันดอกสูง
ป้าป้อมพอดอกตูมแล้วครับพี่น้อง
ๆว้า
ว้ายตูม <laughs> ตูม
นี่
<laughs> โดนปวกสอยเบิดแล้ว
โดนปวกสวยเลยว่ะ
<laughs> โอ้สารรุ่นเลย
ทำเป็นตั้งเออทำเป็นตั้ง
กะว่าสิตั้งใจเก็บเลยก็ได้คือกันครับพี่น้อง
นี่เพิ่งก็ได้ดอกบักอย่างงาม
อ้าว เฮ้ยดอกหนึ่งสิ
เออ ใช่ล่ะ
สามดอกสี่ดอกนี่
นี่
อีดอกหนึ่งหันดอกหนึ่งเป็นสามดอก
โอ้ย
อืมอืม
อ่อนๆงามๆเนี่ยนี่อีกเนาะ
โอ้นี่ ดอกน้อย
มันก็สีคือใบใหม่เนาะ
อืมอีดอกหนึ่ง
ก็เบิ่งยากเนาะพี่น้องเอ้ย
งามเลย
ดอกไงดอกไง
แม่
ฮะมาแล้วครับ
โอ้ยทรงบ่คือว่าเบียดเลย
สาวลินพอขาลายพี่น้องอืม้
โอ ย
หมานเสย
หูหูเนาะ ว่าหมูมีขาลาย
อืม นี่อีกดอก มักไงพี่น้อง อืมมาแล้วครับสาวลิน พี่น้องอู้ มีแต่ใส่นี่แหละครับ ลามูแล้ว <laughs> ไงเปิงเลิงเปิงลางเลยพี่น้องสาวลินพอแล้วครับงามๆพี่น้อง เออ มาแล้วครับเบิ่งปลาป้อมครับ เห็ดผึ้งแดงข้ามคือกันครับพี่น้อง เอ้ยสายยาคาเนา
อยากขาเรา
<laughs> ปลาครับผม
ขามา
เออ เห็ดผึ่งไข่พี่น้องหรือเห็ดผึ่งขาวครับนี่ ทางทางเลยพี่น้องครับมาเลยครับบาเบ็ดเก็บเห็ดแป้งพี่น้องอืม นี่ อ่ะ นี่ เห็ดแป้งเห็ดแป้ง นี่พอแล้วครับเห็ดผึ่ง ผึ่งอีหยังน้อนี่ ผึ่งเขาไอ้หยังนั่นปะ
โมโหเด้อ
คือทองหลังชมพู่แล้วเนาะ
อืม
เห็ดผึ่งเขาหลังชมพู่พี่น้องนี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาเขาน้อย
เอ้า
โอ้ยขาไปบ่เบิด <laughs> ขาขาด
อันนี้
นี่ดอกนี่
นะ
งามๆอยู่ อืม ผึ่งเขาน้อยผมก็พออยู่คืออืม อืม
ขายังไม่ขึ้นเลย
มาเลยครับพี่น้อง งามงามขนาดเพิ่ง
ดึงดอกลงนี่ดึงดอกนี่
เอาดอกนี้ก่อน
ดึงดอกนี่กันดูม
เห็ดัผึ้งเขากำ
นได้บ่ล่ะนี่
<laughs> นิ่มบ่
ได้อยู่ได้อยู่
บ่โอ
ได้อยู่ค้รับพี่น้อง
นี่เห็ดผึ้งเขากำใหญ่
เออ
คันแถวบ้านเฮามันบ่ใหญ่จังซี่เนาะ
บ่ อ๋อเกือบแล้วแหละ ทำไงก็เอาไปเกือบแล้ว
บ้านเฮามันขาน้อย
โอ้ยนี่เป็นลงเลย
พออีกแล้วพี่น้อง
อืม
เอาได้บ่นี่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
งามๆอยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่เอาไปแกงได้อยู่ เห็ดผึ้ง
เพิ่งเข้า
พึ่งเอ้า พึ่งเข้าบ่ <laughs> ห้องห้าหมู่ มาแล้วครับสาวลิน
เหยียบดอกน้อย
นั่นเหรอ อุ้ย นี่
โอ้ยเอาไปได้แล้วพี่น้อง
นี่มึงลองนี่เนาะ โอ้ งามงาม มาเบิ่งดอกนี้พี่น้อง อ้าวสาวลิน เปิดใบใหม่เบิ่งเบิ่ง
อื
นี่ <laughs> เออ
ม
งามแล้วงามแล้ว
ไปแล้ว ดอกหนึ่งก็ไปแล้ว
นี่ดอกอือ งามงามอลังการเลยครับ <laughs> มาแล้วครับสาวลินนั่นเอาป้อมกับพ่อคือกันพี่น้อง
ตาดี
บ่สีนี่สิพร้อม
นี่
อืมคนเฒ่าเลย
เออ
คนเฒ่ากับพ่อเฒ่า
แม่เพ่งยางผ่านมาแต่บ่พอครับ
เป็นของยาย
<laughs> มาแล้วครับป้อมพอละโงกครับพี่น้อง โงกขาว
อืม
พอ
บ้านเฮามันคือบอก
มันยังมีอยู่
เนาะ
เนี่ยเมื่อวานบาวเบก็ได้ไปสิบดอก <laughs> มื้อนี้ป้าป้อมได้จุ่มๆหนึ่งดอกครับพี่น้อง
อ๋อ แต่ตูมๆหนึ่งดอกมาแล้วมาแล้ว
โอ้หมานเสย <laughs>
เอออ่ะ
ป้อมหมานสุดๆครับพี่น้องนี่ ดาวเลียนพ่อหอมดงครับพี่น้อง
อื
อู้
ม
ปาดบาน ใหญ่แห้งพี่น้องงามๆแข็งปกเนาะสาวลิน
โปกเลย
หมานแล้วครับสาวลิน
โอ้ยตาขวาง
เบิ่งมือนี่สิหมานสุดๆอีกบ่ครับเพ่งกับพอแล้วครับพี่น้อง
เห็นแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง นานๆเจอครั้ง
<laughs> เขาหอมหน่อย
<laughs> ข้าวหอมหน่อยงามงาม
อืมงามๆหมานแล้วไม่เพ่ง
ตรงน้ำฝน
ตรงฝนจุ่มๆพี่น้องงางามบ่
งาม
ดอกอ่อนๆ
ดอกมันอ่อนงามอยู่
อืม
แดงนะแดงนะพี่น้อง
แดงนะพี่น้อง
แดงแดงงามอยู่
อืม
งามงาม
อืม ทั้งเท่ครับ อู้เห็ดผึ่งงามๆเห็ดผึ่งเขาหน่อย
คาเตีย
มาแล้วครับสาวลินมันเมื่อยแน่บ่
อืมไม่
ขุดจิปอม
จิปม
สาวลินสิขุดจิปอมไปนำครับพี่น้องได้จักโตแล้วนะ
หนึ่งสองสาม หาตู้แล้วจ้ะหกตู้หกตู้
บ่ บ่ได้ถ่ายดอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ถ่ายเฮ็ดคือเก่าแหละแต่บ่บ่ถ่ายขุดจิโปง มันสิเสียเวลาเนาะ
จ้ะ
ไปไปลุยกัน ต่อครับพี่น้อง
โอ้เห็นว่าก็ได้
เออเบิ่งสายตาป่าดีแฮง ดำปานนี้เรายังพออยู่เนาะ
อืม ขนาดดำนะพี่น้องเอ้ยนี่
อยู่ เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยเบิ่งนี่ แต่ดอกใหญ่ๆเด้ <laughs> จูมใหญ่เลยพี่น้อง
ถือฝนแล้วมัน
มานมานปลาป้อมมานอีกแล้วโอ้
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาจากพัน
ตาดีแต่เล่านี่ละ
มันอีกเด้อ
<laughs> มานแล้วพี่น้อง
อุ้ยขาแม่คอยแม่
<laughs> ขาเหยาว <laughs> ขาเดบพร้อมนะเบิ่งดู
ขาเด็บเลย
โอ้งามขนาดเนาะ พออีกแล้วครับ เออเขาน้อยเขาน้อย โอ้นี่นี่นี่ข้างหลังเกือบเหยียบตัวนี้ เขาน้อยเขาน้อยครับ
ตัวน้อย
นี่ อืมอืม โอ้อันนี้ลงไปดอกนึง ได้ดอกนึงครับพี่น้อง ว้ายบ่ได้เปื่อยน้ำกันเลยนะ ป้อม เก็บเลยครับเว้ย
บาดไปแล้วแล้ว
พี่น้อง
มีแต่บานๆเลยพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะคือเนี่ยมาเห็นบ่นี่โอ้เกือบยังเตะ
นี่นี่นี่ เกือบเหยียบ
อืมมานะครับป้าป้อมมาแล้ว เบิ่งพี่น้อง มีแต่บานๆนะครับ
หอมกลุ่มชีพอยู่
โอ้หอม
อืม
เอ้ย
คือจะเป็น
มีแต่บานหมดแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่ๆสามดอกเนาะ
แบบนี้นะจังเต็มกาไว้ <laughs> เต็มกระตาไว้
มีแต่รุ่นรุ่นนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่
เอ้ย
รุ่น
เบิ่งพี่น้อง
ใส่
มีแต่ บานเลย <laughs> บานบาน
เป็นข้าวน้อย
เพิ่งเขาน้อย
เป็นข้าวน้อยบานแล้ว เพราะว่ามันมันหลายมือแล้วเนาะ
กันจุ่มก็คือสิใหญ่อยู่เลยเนาะจุ่มใหญ่ๆเลยเนาะ
แหง
แดงคำใหญ่สมบูรณ์แบบพี่น้อง
โอ้ย
ไม่เพียงหมานแล้วครับ
เบิ่งแล้วเด้อ
อู้หอมแต่เห็ดเพิ่งเขา
เพิ่งเข้า
กระตาแม่มาไก่ยังได้กินหึงกินหอม
อ๋อ กินหอมเห็ดเพิ่งเข้า
มามาแล้วครับแม่เพียง
จุ่มใหญ่ๆแม่ขาวดินพี่น้องขาวดิน
โอ้ ลูกกอบเห็นลูกกอบพี่น้อง
<laughs> ขาวดินเด้
ลูกกบลูกกอบเครื่องลูก
งาม
โอ้ มันแม่นเห็ดแป้งอยู่บ่นะแม่
แม่น
ฮะ
ตอนนี้แล้ว
บาดอีพ่ออีแม่
เผาแล้ว
อู้เห็ดแป้งแม่
มันเผาแล้ว
แม่มันแข็งอยู่บ่
บ่
เอาแม่เนี่ย
พูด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  นี่ดิ
โอ้ยสาวเรียนสิจมแล้วครับพี่น้องเขาพอเห็ดมาเป็นบ่ไปทายจักเทื่อ สาวเรียนพ่อพี่น้อง โอ้ยเบิ่งลงสองดอกพุ่น
โอ้ยเตะนี่บ่ลง
ปาดนี่เจ้าคือเตะแล้วเนี่ยมั้ง
นี่ล่ะ แต่หนูเหยียบนี่ล่ะ
นี่นี่นี่
เหยียบวังหันนี่
โอ้เอาเอา
นี่นี่ พายเอาก้อนเบ็ดนี่
ครับ
งาม
เหยียบเอาแล้ววังหัน ถึงในห้อง
อืม
นี่นี่ดอกนี่งามเบ็ดนี่ค่ะ
อ้ายอยู่นี่
อืม อ๋อ นี่ครับ อืม
บ่แม่นได้ย่ายหมูใด หมู
หมานแล้วสาวเรียนหมานแล้วครับ เรื่องในเห็ดแป้งงามๆไหม
ลงหลายว่าดิไม่เหยียบดอกนึงลงนี่
เออมาแล้วครับสาวเห็ดเพิ่งเขาน้อยเออ้เอาได้บ่
โอ ย
เอาบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเสือไปสาวเนาะบัดนี้
เอาได้
เดี๋ยวจะพอๆกันซะว่า ได้บ่ แข็งอยู่เนาะเอาได้ดอกนึงพี่น้อง หลังชมพู่บ่ตัวนั้นเออ นี่เขาน้อยพี่น้องงัดใหม่ออกไป สามดอกมันเนาะ โอ้ดอกจูมอีกสองดอก อ่านานแล้วครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง งามอยู่
โอ้ยเขาขุดมันเมื่อวานนี่ท่านนี่แม่
อืมโอ้หมานแล้วครับสาวเล่นหมานแล้วไปเบิ่งปลาป้อมกันได้บัดนี้พอแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นขุดมัน เพิ่นขุดมัน เคยแม่อยู่
นี่ เขาน้อยอีกแล
เขาน้อยน้อย
้ว อืม
พี่น้องเอ้ยงามอยู่
นี่ครับ
ตูมมันพอยาก
อืม
มันบ่ค่อยเห็น
น
อืมเอี่อ ใครแม่
ก็มีแต่ตอนนี้ก็มีแต่แบบนี้แหละครับ อ้าวแม่เพิ่งกับพอคือกันพี่น้อง
เอองาม
อืม
เพิ่งเขาน้อยเพิ่งเขาน้อยพี่น้อง
เขาน้อยเพิ่งเขาน้อย มาแล้วครับผม ป้าป้อมพอแล้วพี่น้องยังเหลือจุ่มๆให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ระวังหมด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  โอ้ยต้องยกขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง เฮ้ย
งามดิพี่น้องเอ้ยงามขนาด
จุ่มงามขนาดครับ เห็ดผึ้งแดงข้ามป้าป้อมมาแล้วครับผมแล้วพี่น้อง เหลือหลอดสายตาเขาอีกแล้วนี่
อืม
โอ้ป้าป้อมมาตาดีดีเลย
อืมมื้อนี้เซฟสายตามาอย่างดีเด้อพี่น้อง
โอ้ <laughs> พอแต่ดอกจุ่มๆนี่แม่
อืม
ว้าย
เออให้มันเนี่ยให้มันเนี่ย
ธรรมดาได้เนาะ โอ้แม่เพ่งพอเฮ็ดพึ่งเขา
เพิ่งเขาหอม
หอมดงครับ อืม
แข็ง ทำไม มันผิดล่าบ่เด็ก
นี่ครับดอกหน่อยพี่น้อง
ดอกหน่อย
ให้เป็นไดไหน งามๆอยู่
แต่ตัวนี้มันไม่ว่าต้องใช้ผิดล่า
พร้อมพอเฮ็ดพึ่งแล้วพี่น้อง
เอาได้กันละ
ทอง ทองเหลือง
ของเหลืองเนาะ
เตี้ย
นี่ เฮ็ดพึ่งเขา คาเตี่ย
ขาเตี้ย
เฮ็ดพึ่งเขา
ขาเตี้ยเขา
เฮ็ดพึ่งเขาหลังชมพู่ตัวบางหนึ่งเลยเนาะ เออหลังชมพู่
ตรงนั้นมีไหมไม่มีหรอกเนาะ เออเออ สวยจนดอกนี่
งามๆเลยครับอ่อนๆเลย
มา
เพลงพอกอแดงพี่น้อง
อุ้ย
โอ
ดอกเดียว้หมดป่า
<laughs> ตัวที่พ่อ
ดอกแข็งๆลูก
เลยพอแล้วดอกเดียว
ว่าพอไปสอง
บานอีกแล้วครับกอแดงพี่น้อง
ดอกที่สอง
<laughs> ดอกที่สอง
ของป้านี่
อืม ตัวที่พ่อพี่น้องเอ้ย
ดอกที่สองของป้านี่
อยู่ห่างกันครับ
เอ้ย
<laughs> ดอกงามอยู่ครับแต่แหวงเนาะ
ดอกที่สอง
มัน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 แหวงเพราะ
บอกมันเป็นจังซี่มันแตก
มันกูดเองมันเนาะ
มันเป็น
มันหยิกเองมันเนาะ
ดอกเป็นดอก
อืม
เป็นดอกไม้
เพลงพอแล้วครับพี่น้อง
แดงข้ามพี่น้องเอ้ยมีแต่เถาๆเฮ้ย
แดงข้าม <laughs> มีแต่บานครับ
มีแต่บานบานเถา
ว่าท่านเถ่าดอกแต่มันบานแล้ว
ๆบานแห้ง นั่นนี่
เอาได้อยู่
เอาได้อยู่ว่านี่ตัวนี้ โอ้ย
นั่นเหรอ โอ้ยแต่ทองเริ่มมีจุดแล้วเนาะ
อืมอืม
แต่ขันเอาไปแกล้งได้อยู่แกล้งกินเองขันคายคายไปได้ดอก
อืม ไปแล้ว อืม
นี่อืม เอาเลย
ดอกนั้นไม่ใช่เอาไปได้ดอกนี้
ดอกนี้นะสิบรอด
เอาไปได้ดอกดอกนี้
โอ้สี่ดอกคือสิได้สามแล้วครับ
อืม
อันนี้ไปคักกมูเลยเอาวานเป็นเสือไปไหม
เอาไว้นี่
กระจายกระจายเสือ เพื่อปีหน้าที่ได้มาเก็บอีกอ่ะมาแล้วครับแม่เพ่ง
บ๊ายบาย ปีนาให้ออกแล้ว
เขากำพี่น้อง
มันก็กำหน่อย
ข้างหลังขาแม่เอาได้บ่นี่ คุณ ได้บ่ นี่พี่น้องโอ้เขากำ
ไปแล้ว
คุณนะ
ไปแล้ว
ห่วย
ปลามันเลย
ดงเขากำหน่อยตัวนี้
ไปแล้ว
อันนี้ไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปเขาแล้ว
ดอกนี้ นี่อันนี้ดอกนี้ได้อยู่ไหม
ตัวนี้ดอกหน่อยมั้ง แต่ดอกนี้
จูมเอาอะไรอยู่มั้ย
ดอกนี้เอาไปได้ดอกมั้ง
คนอีกดอกนึงนี่ข้างในสิ นี่น้องพี่น้อง โอ้
เน่าหมดละ
ส่วนส่วน
นั่นดอกน้อย
โอ้นี่ดอกน้อยได้อยู่นี่
ดอกนึง
งามอยู่ตัวนี้ นี่ดอกนี้ หมูหนึ่งเลยเป็นจุ่มเลย อืม อ่ะหลายแห่งพี่น้อง โอ้พี่นี่ เขาแล้วมั้ง นี่ผมเอาไปเก็บ อู้ ไปแล้วพี่น้อง ไปเป็นเสือไปครับ
ไปยินแล้ว เก็บเห็ดอยู่
มาแล้วครับแม่เพ่ง นี่มาแล้วครับพี่น้อง อืม สามดอกแล้ว มาเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆนี่ดอกที่สี่ครับ
สาม
มาเบิ้งพี่
เขาพากันไปที่ไหนเขาที่บริเวณเก็บ
อืม <laughs> นี่ดอกที่สี่ โอ้ได้สี่ดอกแล้วครับแม่เพ่ง
สี่ดอก
<laughs> โอ้มานแต่แม่เพ่งคนเดียวเลยได้กอแดงอยู่ผู้เดียว
สี่ดอกสี่ดอก เมื่อวานได้สองวันนี้ได้
<laughs> ไปไปเบิ่งกันอีกว่าสิได้เพิ่มอีกบ่พออีกแล้วครับ อืม
เหี่ยงกันเด้นี่
นี่กันสองดอกเลย
คู่กัน
อันนี้แดงหนาป่ะ
แดงหนาตัวนี้แดงหนา
ตัวนี้ อืมแดงหนา
โอ้ตัวนี้ แดงหนาตัวนี้
แดงหนาแดงหนา
แดงหนาแดงซ้ำ
<laughs> โอ้ กอแดงอู้
แดงเอ้ยปฏิโผ
บัดจิพ่อครับพี่น้อง
นี่เขาก็ย่างผ่านไปนี่
โอ้สาวลินหมานแล้วครับจูม
มันบังกันนั่นแม่มดเนี่ยบ่เห็นแบบนี้ก็บ่เห็นกันแหละ
มันได้ตรงบานมันนี่ไปอันบานมันสองบาน
<laughs> ผู้ใดสิแนมเห็นหน่อยๆปานนั้นเนาะ
เฮ้ย
หลีอยู่ในป่าโคกว่าซั่น
แมน
อืมมาแล้วครับสาวลินพุ่นนะเกือบเต็มตาแล้วสาวลิน
ของแม่เต็มแล้ว
ของแม่เพ่งก็พูนเลยนี่
เต็มแล้ว อืม
เต็มแต่เขามาพู
เบิ่งของป้าป้อม
อืม
มีแต่บาน
เครื่องตาแล้วพี่น้อง
อืม
มีแต่บาน
ป้าป้าป้อมเราอยากเราอยากได้แต่จุ่มๆหน่อยๆแล้วว่าเลยบ่เต็มตาน้องเขาอีกเทื่อ
มาเต็มนะเขาจะ
นะกูจังซี่นี่เขาหัวหยอง
อืม
อืม
หัวมันยิงๆอยู่
มันยิงยิกนี่นะ
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าเขาหัวหยอง
<laughs> เพิ่งเขาหัวหยองเพิ่งเขาน้อย
เขาน้อยหัวหยอง
งามอยู่เด้อละเนาะเห็นว่ากระได
อ่ามาแล้วครับป้าป้อม
อืม
สาวลินพอแล้วครับ
นี่นี่สองดอกมันบานแล้ว
อู้ งามขนาดเลย
งามปานนี้แล้วเว้ย
เอาแล้ว
เออ
สีสันขนาดเลย
มา
โอ้มันสิไปแล้วคุณ
มันโลโซ่นะ
มาแล้วครับ
นั่นไง
ผึ่งแดงข้ามพี่น้อง เอาผึ่งเขาอีก ใกล้กัน
นี่มันยาว
มานะครับ สาวสาวดินคอยอีกแล้วพี่น้องว้ายเนาะ เอาเด็ดเป็นเสือไป เบิ่งอีกดอกหนึงเบิ่ง พอได้บ่ พอส่งเขาประกวดบ้าง อันนี้ได้อยู่ เอ
หนามีเสียเนาะ
้ย ลาหมูแล้วเนาะ <laughs> มา
เต็มตาเร็วตัวพี่น้องแบบนี้
มานะครับ <laughs> นี่แหละตั้งเต็มตาไว้ เห็ดผึ้งตองอู้
อุ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้องขาเตี้ย
<laughs> ขาใหญ่ เห็ดผึ้งตองขาเตี้ย
เบิ่งเบิ่งเอา ขาเตี้ยแห้ง
<laughs> อ้แต่ขาใหญ่เนาะ
เบิ่งูเบิ่ง ขาใหญ่ขาเตี้ย
เห็ดผึ้งตองครับพี่น้องอืออันนี้ก็ของแสบคือกันได้เห็ดผึ้งตอง
อืม แซ่บ
กรุบกรุบคือกันนะ
เพราะว่า เวลาเฮาแกงมันสิเหลืองเด้อค่ะเด้ออันนี้นะ
อืม แกงเอามันสี
น้ำเหลืองอุ้ยอยู่
มันสีเหลืองเนาะ
อืมน้ำเหลือง
มันเป็นน้ำสีน้ำตาลเด้เนาะออกไปมันก็เหลืองเนาะ
เหลืองนี่หอม
อืม
หอมเค็ดเพิ่งเข้า
<laughs> เนี่ยมีเพ่งมันแล้วครับพี่น้อง
อย่างงามเด้อ
เออเออ
นัก
หล่นกระตาแล้วไม่เพ่ง
นัก หล่นกระตาแล้วพี่น้อง
<laughs> ได้หลายกว่าหมูเห็ดผึ้งวาพี่น้อง อู้ดอกงามๆเลยครับสองดอก
อืม
อือขากำลังงามๆเลยไหม
โอ้งามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
อู้
แข็งปุ๊บ
สุดยอดเลย
เฮ็ดข้าวกำโอ้เฮ็ดผึ่งหวา
บ่เห็ดผึ้งวา
เฮ็ดผึ่งหวา
นี่มาแล้วไม่เพ่งมาแล้วครับ ครับมาพอหมูเห็ดผึ้งวาแล้วพี่น้อง
เอ๊ะ
วันหนึ่งสองดอกนี่อีก
อีกแล้ว อีสี่
นี่หนึ่งดอกสาม
สามสี่ดอกอีกค่ะ
นี่
เดี๋ยวเบิ่งได้ยางดุมๆไปเลย
นี่อีก
ยางกายไปเบิ่งหัน
เอาเบ็ดยางไก่เซย โอ้ สี่ดอกบ่
เป็นสี่ดอก
เฮ้ยหมานแล้วครับ เบิ่งสาวดิน
แข็งสี่ดอกแข็ง
ปาดเห็ดผึ้งแดงข้ามจังได้ไงสิ แฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้ <laughs> แฮมเบอร์เกอร์แดง
โอ้โอ้งามงามจังเลย
โอ้
กลมงามแท้ปานว่าเฮ็ดไหวเว้ย
ปาดมันคืองามเถอะ
ปานว่าอันนี้ไหวเว้ย
ซาลาเปา
ปานว่าซาลาเปากลมๆเฮ็ด
อวบอวบขึ้นจังคนเก็บเลยเนาะ
ดอกนึง
<laughs> เอา ให้อีกดอก โอ้นี่นะ คุณโอ้มันเถาแล้ว
สายตาเดียว
เหี่ยว
อืมมันเหี่ยวแล้วเรียบร้อย
เหี่ยว
นี่พอแล้วครับเหลืองหนาห่อพี่น้อง
อืม
อืมงาม
จุ่มงามแกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้อง
นี่สาวลินพอแล้วครับ เบิ้งเขายืนคู่กันกับเห็ดแปง
อืมขาเห็ดเขาไหม
อือ เห็ดผึ่งเขา เห็ดผึ่งเขาน้อยเห็นไหมเห็ดแปง นี่ดอกน้อยๆกำลังออกอยู่สาวลินเนาะ
จ้ะ
นี่ลูกมัน เบิ้งสิล่ะ อืมไป ปล่อยเขาเกิด เห็นมันใหญ่กว่านี้แล้วมาเก็บ นี่อยู่ลานมองจอดรถ <laughs> เบิ่งอยู่บ่งลานไฟใหม่พี่น้อง <laughs> ละโงกเหลือง นี่เบิ่ง นี่พวกพี่ๆเขาก็มาเก็บเห็ด พูนเขาก็ได้หลายเลยครับ <laughs> พอได้แกงพอได้แกง อ่ะหมานนะครับสาวลิน <laughs> พอแต่เอาเขาแล้วมันมา เอา ไปมันหมานครับพี่น้อง ประมาณแล้วครับพี่น้องเบิ่ง นี่ เอ้ยเขาหอมน้อยเขาพึ่งเขาน้อยอืม เอ้ยงามๆเลยเอ้ย มันนะพ่อป้อม
จ๊ะเอ
เห็นบ่
๋
ละโงกนอกฤดูกาลพี่น้อง
ว่านกับพ่อไปคิด
เอ้ยหมู่บ้านพอไปสิบดอกมื้อนี้พอละโงกเหลืองครับหมู่บ้านละโงกขาว นี่
ได้เอาไปร่วมกันอีกแล้ว
เอา
ไก่เนาะ อือ
โอ้มันแย่ๆกันตัวนั้น โอ้มันยังหน่อยเลย ละโงกนอกฤดูกาลพี่น้องละโงกเดือนพฤศจิกา <laughs> โอ้นี่เขาเรียกปลาอุดมสมบูรณ์ครับ ละโงกออกตลอดเรื่อยๆ เอาปิดไปขึ้นเขาดิ เขาจะออกไม่ให้เขาเก็บอีก <laughs> มาแล้วพุ่นแต่จักดอก
ได้หกไข่
เบิ่งหนึงก็พออยู่ลานไอ้ไฟลานอันนี้ลานจอดรถในเนาะ โอ้มาแล้วครับสาวลิน
ไข่ ไข่ใหญ่สามไข่น้อยสาม
พอง ไข่ไข่เลยครับพี่น้องมาแล้วสาวลินนี่เครื่องพออีกแล้วครับ นี่ละโงกจูม
สาวลินพอ สาวลินพอจุ่มพอสาวลินพอไข่
พอไข่ <laughs> แม่เพ่งพอจูม อันนั้นก็เพิ่งอยู่บ่องลานจอดรถก็เพิ่งลืมตา <laughs> นี่จูมเลยครับพี่น้อง ละโงกเหลืองอู้พอแต่ละโงกเหลืองเลยเนาะมื้อนี้ มีแต่ปลาป้อมแล้วได้ละโงกขาวจูม <laughs> มาหมานแล้วครับแม่เพ่งสาวลินพอเฮ็ดผึ่ง
ต้องต้อง งามเนาะ
ผึ่งหนึ่งโอ้ผึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> เฮ็ดผึ่งยังเฮ็ดผึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ็ดผึ่งตอง <laughs> อ่ะ ครับมาเบิ่งผลงานของบ่าวเบสสาวลินแม่เพ่งป้าป้อมมื้อนี้ครับ นี่ครับ สามกระตาพี่น้อง หมานอยู่ครับ นี่เอานี่ของป้าป้อมก่อนเลยครับ นี่ รวมๆครับ เห็ดผึ่ง เห็ดเขียวเห็ดแดง นี่หมานครับป้าป้อม นี่ อันนี้ของสาวลินครับพี่น้องโอ้นี่หมานคัก <laughs> เห็ดผึ่งแดงข้าม
มื้อนี้บ่ค่อยได้หาเห็ดเนาะ
แต่มื้อนี้เห็ดผึ่งข้าวหอมดงก็บ่ค่อยได้ครับพี่น้อง เนาะ เห็ดผึ่งข้าวหอม แล้วก็นี่ โอ้ เห็ดเผิ่งเก่ากำ มันเป็นเห็ดเผิ่งรวมๆเนาะแต่ละกระตาครับมันมัน มาไปกับแต่ว่านี่มาฟุกครับพอละโงกนี่แหละละโงกเหลืองครับพี่น้อง แต่อยู่ ทั้งจูมทั้งบานโอ้มัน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 มีบาน มีแต่จูมกับไข่ครับพี่น้องหมานครับมื้อนี้ กลับบ้านนะเป็นมื้อวานเนาะ <laughs> โอเคครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ กก่อน จบจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำแน่เด้อครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจสนับสนุนบ่าวเบสสาวลินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของบ่าวเบสนำแน่ครับ ครับบ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสเสมอมาครับขอบคุณครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้วเนาะบ่าวเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพบกับบ่าวเบสสาวลินใหม่คลิปคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ไปกลับบ้านครับ